La vacca Saturno Saturnita.
ชื่อโคตรยาว สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือ challenge ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราจะสามารถแปลงร่างได้กี่เลเวลเป็นวันที่สองนะทุกคนครับหลังจาก อี พี ที่แล้วเป็น อี พี ที่หนึ่งนะอันนี้เป็น อี พี ที่สองก็คือวันที่สองสิ่งที่ผมได้มาเกิดขึ้นก็คือเราจะได้อันนี้เป็นอ้างสิทธิ์ของวันที่สองจะเป็นชุดที่เพิ่มขึ้นนะแต่เราต้องไปดูว่าเราจะได้กล่องไหนมากขึ้นและอีกอันหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงนะทุกคนครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม damage สี่สิบห้าเราจะเอามาใส่นะตอนนี้ตอนนี้เราเพิ่ม damage สี่สิบห้าบวกเจ็ดแล้วก็บวกอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ลองไปบวกลบกันหน่อยต่อมาเดี๋ยวเรามาลองดูในกระเป๋ากันบ้างตอนนี้เรามีธาตุบวกสามสิบเห็นป่ะอันนี้คือของดีของ rare อันนี้มันของไม่ rare เท่าไหร่นี่เราจะได้กระป๋องเป็นเปิดเป็นอะไรอ่ะเราลองดูนะนี่คือการบวกธาตุเพิ่มมาครับได้เป็นหูเหรอ หูอะไรอ่ะโอ้โหเพิ่มเลือดสามสิบ damage ยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี บวกยี่สิบห้าแล้วก็ speed เพิ่มอีกสิบนะใส่เป็นอะไรได้ใส่เป็นข้างบนได้นะทุกคนตอนนี้เราบวก damage ยี่สิบ damage ยี่สิบแล้วก็เป็น damage สิบเป็นเท่าไหร่ damage สี่สิบต่อมาทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลากันหนึ่งชั่วโมงจะสามารถตี monster แล้วเราจะได้กี่เลเวลเริ่มกันเลยตอนนี้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราสามารถไปตีอันนี้ได้เลยใช่ไหมแต่ตอนนี้เราผมขอมาดูดิว่าเราจะสามารถตีได้เท่าไหร่อุ้ย ผมจะตีหนึ่งแสนแล้วเหรอ เอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โหของใหม่ให้มานี่คือสุดยอดเลยอะแต่ว่าทุกคนมันจะมีอีเวนต์ด้วยนะขอลองตีนี่ก่อนขอลองตีฮิปโปดิฮิปโปตีเข้าไหมเฮ้ยได้อยู่สู้ไหว อุ้ยใส่ของมาแล้วสู้ไหวเลยนะเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ฮิปโปตีครั้งหนึ่งเพิ่มเพิ่มเลเวลเดียวนี่นะกล่องมันสิบเจ็ดนะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูดิว่าถ้าผมตีกล่องแล้วผมจะเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มทีละหนึ่งเองอะทำไมมันน้อยจังวะถ้าผมไม่ตีตัวใหญ่ผมจะสู้ไหวไหม ลองดูปะล่ะก่อนจะไปเดี๋ยวขอมาดูก่อนวันนี้เรามี quest ที่ต้องทำนะทุกคนเล่นเป็นเวลาสามสิบนาทีกินอาหารสิบห้าชิ้นอ๋อผมลืมผมมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเปิดด้วยเป็นกระเป๋านะแล้วก็เข้าไปที่ item เพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เพิ่มเป็นโบนัสชนะไปครับตีสามหมื่นสามสามล้านดิ เฮ้ยเหมือนจะชนะนะ ใช้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อนสับอยู่ครับสับอยู่ เอาเรื่องอยู่ ลาวังก็ซิดิบาโตยเหมือนจะแพ้เลยไม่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  เขาล้านเฮ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะทุกคนเหมือนจะสู้ไม่ได้แฮะอ่าตอนนี้เขาให้มาแล้วเป็นรางวัล การรอนะเป็นอีกสิบห้าวิจะได้อีกต่อไปครับต่อไปเราต้องเก็บเงินให้ได้ประมาณแสนกว่าเพื่อที่จะเอาไปใช้ ในการเปิดไข่นะทุกคนตอนนี้เรามีบวกโบนัสมากขึ้นนะจากยี่สิบสองเป็นยังไงดูดิถ้าเปิดบวกไปแล้วตีขึ้นเท่าไหร่ตีขึ้นไปยี่สิบห้าเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะได้สักกี่ตัวกันเชียวไปเออยี่สิบเก้าแล้วตอนนี้ถามว่าตอนนี้มีอะไรใหม่ไหมก็ต้องไปฆ่าบอสสิบตัวด้วยแล้วก็ฆ่า monster ห้าสิบตัวนะงั้นแสดงว่าผมต้องตี monster ห้าสิบตัวไปต่อกันได้ยาวๆแต่ว่ามันจะใช้เวลาสักหน่อยแรงขึ้นนะทุกคนตอนนี้ตอนเท่าไหร่แล้วหกตัวแนะนำเลยในรอบนี้ถ้าเกิดเราได้เป็นวันที่สองแล้วเนี่ยเรามาตีกล่องกับตี กระบองเพชรสลับกันแล้วก็เพิ่มกด อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วยนะเพื่อที่จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเราได้ตัวต่อไปเนี่ยเราสามารถตีตัวนี้ได้มันก็จะสามารถสู้กับบอสใหญ่ใน map นี้ได้ก็จะง่ายขึ้นแล้วทุกคนเห็นปะนี่พอเราพอเราตีตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็ย้อนกลับมาไม่ต้องเดินเยอะเราก็ตีสองฝั่งถ้าถ้าเกิดมีคนตรงนี้เราก็ไปตีอีกฝั่งหนึ่งก็ได้มีกล่องกับมีฮิปโปโปเป็นกระบองเพชรอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ครับทุกคนรู้สึกว่าเร็วกว่าในคลิปที่แล้วนะเพราะว่าคลิปที่แล้วผมยังจับต้นชนปลายไม่ได้ไงตอนนี้ผมเริ่มเกิดแล้วปรบมือผมสิ ตอนนี้ ห้าสิบสี่จุดสี่สอง นาทีแล้วนะต่อไปครับไปตีฮิปโปโปต่อแต่ผมว่าแนะนำนะทุกคนคือเราจะตีกล่องหรือตีฮิปโปโปก็ได้นะแต่ถ้าเกิดตีฮิปโปโปกับตีกล่องสลับกันอะผมว่าความเร็วของการตีมันมันสลับกันง่ายไงเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินดีกว่าไปตีฮิปโปโปด้วยตอนนี้เราถึงแล้วนี่ สองแสนสองหมื่นอ่ะ ห้าพัน กดดิซื้อได้สองตัวนะทุกคนเป็นไข่สีฟ้าได้แหละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่อย่างตรงฝั่งนี้ก็ได้เป็นฮิปโปโปที่ติดข้างๆกล่องอ่ะมันจะง่ายกว่าทุกคนพอเวลาเราตีแล้วเราเดี๋ยวเราลองมาดูดิว่าเมื่อกี้เราเปิดไข่ได้ตัวอะไรนะผมขอเปิดดูก่อนนะนี่ไงเอาตัวนี้ออกแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปนะตอนนี้เราบวกสิบแล้วก็บวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดแล้วก็บวกสี่สิบห้าตีเท่าไหร่ตีแสนห้าแสนห้าพันนะไม่ใช่แสนห้าหมื่นตอนนี้เป็นห้าสิบสองนาทีแล้วแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าตีเร็วขึ้นแบบปกติแล้วนะเอ้ยแรงขึ้นสิไม่ใช่เร็วขึ้นมันทำให้จบง่ายขึ้นนะไอ้พวกที่มันบวกเป็น อี เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไม่เสียเปล่าแนะนำนะทุกคนตังถึงเมื่อไหร่เนี่ยให้ไปเปิดไข่เพื่อที่จะทำให้เราได้ตีเร็วขึ้นแล้วเราจะได้แบบมี เวลาในการฟาร์มไวขึ้นเปิดไข่กดมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นึงเหรอขอดูในกระเป๋าก่อนนะในกระเป๋าโอ้ยบวกเก้าตีเท่าไหร่ละเมื่อกี้ตีแสนแสนแปดแสนแปดพันแสนแปดพันเก้าร้อยตอนนี้ผมฆ่าต้องฆ่าบอสอีกสิบตัวนะแล้วก็ฟักไข่อีกสิบฟองเพื่อที่จะได้ปลดล็อกเราเราปลดล็อกเนี่ยจะเอา season pass นะทุกคน season pass เนี่ยคือจะได้กล่องกับได้ไอ้ตรงนี้มาดูดิ demon บวกสองร้อยห้าสิบกล่องตรงนี้กับฮิปโปโปตรงเนี้ยมันไกลกว่ากันนะเห็นปะถ้าเกิดตรงนั้นมันใกล้กว่าแนะนำคือเอากล่องที่มันใกล้ๆตัวมันที่สองครับแบบความเร็วสูงเฮ้ยเก้าสิบแปดแล้วดูซิจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรตัวสุดท้ายก่อนที่ stamina ของ อี เอ็กซ์ พี จะหมดนะ เปลี่ยนไหม
Ganganzelli Trulala.
กังกังเซนิโกราตามาแล้วครับเป็นจีราฟส้มนะตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเวลาผ่านไปสิบนาทีแล้วนะทุกคนครับจะขาดอีกสิบสามวิจะสิบนาทีนะถือว่าได้หนึ่งเลเวลมาเลยแล้วก็บวกกับเป็นตัวละครใหม่ดูดิเราซัดได้ยังโอ้ อัพทีตีสองแสนเลยเหรอ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยโอ้โห ตบอย่างเดียวตบอย่างเดียวเดี๋ยวรอบอสเกิดนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนบอสไปเกิดผมขอเอาเป็นบูธถาวรก่อน เปิดไปครับ อ่าใช้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะเมื่อกี้เท่าไหร่ สองแส นหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ boost อะไรเนี่ยอ๋อ boost อี เอ็กซ์ พี ของตบแรงขึ้นปะมันมันจะมันจะเบาวะทุกคนแปลกๆนะต่อไปเป็นต่อไปเป็นตัวอะไรอ่ะขอดูหน่อยดิต่อไปเป็น น่าจะเป็นเมืองถัดไปนะแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรครับทุกคนแต่ว่าเราต้องมาตีบอสก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาเป็น season pass นี่เห็นป่ะเราจะต้องตีบอสสิบตัวแล้วก็ไอตัวนี้อีกห้าสิบตัวนะเป็น monster เอาเก็บตังค์ไว้ก่อนเพราะตอนนี้เราพอแล้วเดี๋ยวเราเก็บตังค์ไว้ซื้อไข่ในเมืองถัดไปถ้าไข่ในเมืองถัดไปมันก็ต้องใช้ stamina ไอ้ใช้เงินในการมากขึ้นมั้งผมว่าโหดูดิตอนนี้เลือดเรา ห้าพันสองร้อย แล้วอะทุกคนบอสตีเราไม่ข้ามไปเข้าเลย ดูกล้าม กล้ามของยีราฟส้มบอสเกิดไม่ทันนะคิดดู ความเร็วในการเล่นเป็นไงตีทีเท่าไหร่ตีทีสองแสนหนึ่ง เจ็บจี๊ดมาดิห่างชั้นกันไปแล้วอ่ะใน อี พี ที่แล้วเราดูแต่เขาตีไงตอนนี้เรามาตีเองแล้วเป็นไงเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดวันที่สามเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ตอนนี้เราสามารถรับได้แล้วอีก หนึ่งพันห้าร้อย เป็นถ้วยทอง ไม่ใช่ยาหม่องนะตอนนี้ผ่านไปเหลือเวลาสี่สิบเจ็ดนาทีนะทุกคนได้บอสใหญ่ประมาณเจ็ดตัวแล้วทุกคนครับ เออสลับกันไปเรื่อยๆนะอันเนี้ยมันไม่ใช่มันจะไม่เป็นช่วง gap ทุกคนแต่ว่ามันก็มันก็ gap อยู่แหละเพราะว่าเราตีตีตัวนั้นไม่เข้าเลยอ่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือผมตีเมื่อกี้ไม่เข้าเลยเหรอเดี๋ยวผมดูดิผมตีบอสแล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยตอนนี้ boost พลังผมหมดแล้วอาจจะไปช้าหน่อยดูดิตีบอสขึ้นเปอร์เซ็นต์เดียวเองเหรออาจจะต้องข้ามไปอ่ะแล้วผมไม่ขึ้นสักเปอร์เซ็นต์เลยว่ะเพราะว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์เราไม่ขึ้นเลยอ่ะตีตัวอื่นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ขึ้นเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ ต้อง ต้องใช้เวลาแล้วทุกคนครับห้าเอ้ยขึ้นมาแต่ขึ้นแบบขึ้นแบบน้อยๆอ่ะสงสัยจะต้องสอยบอสแล้วอ่ะทุกคน มันผ่านไม่ได้ว่ะแล้วก็เดี๋ยวดูดิอันนี้เป็น ก็ต้องเพิ่มแล้วแหละเราเราเราทำเวลาด้วยทุกคนครับดูดิถ้าเกิดอ่าเห็นเปล่ามันจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดตัวนี้ตีมาผมว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เดียวแน่ๆเลยดูจากทรง นั่นไงผมว่าแล้วมันใช่จริงๆด้วยเสียเวลามากเลยอ่ะตอนนี้ บอสมันเกิดช้ามากเลยนะทำให้เรารู้สึกว่า พอเวลาเราตีไปแล้วต้องรอบอสเกิดมันนานอ่ะ เยี่ยมครับต่อมาครับซัดเลยยาวๆเลยฮิปโปโป อย่าหยุดตีนะทุกคนถ้าหยุดตีเราจะเสียเวลาไปกับการรอเห็นป่ะพอมันมาเกิดปุ๊บอ่าตอนนี้ถ้า ถ้าบวกเสร็จปั๊บเนี่ยเราควรที่จะเอามาเป็นกล่องทั้งบอสแล้วก็ทั้งฮิปโปด้วยนะสามอย่างตีพร้อมกัน ไม่ได้ตีพร้อมกันดิตีไล่กันไปตีบอสเสร็จปั๊บตีฮิปโปแล้วก็ตีกล่องนะตอนนี้เวลาสี่สิบสี่นาทีแล้วทุกคนจุดสามสิบหกวินาทีนะถ้าผมไม่มีตัว boost นี่ก็คือยากเลยอ่ะต่อไปอ่ะตอนนี้อีเวนต์ในการทำ quest ของเราเหลือแค่ฟักไข่สิบฟองแล้วก็ตีมอนอีกตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัวสุดท้ายอ่ะผ่านอีเวนต์แล้วพอผ่านอีเวนต์แล้วมันจะมีของใหม่นี่ไง รับก่อนเป็นเปิดกล่องนะกล่องที่มาอยู่จะเป็น item อันเนี้ยจะได้ของดีเปิดทีเดียวสองกล่องไปเลย ดูดิครับผมได้ตัวอะไรได้ของอะไรมา ได้เป็นอะไรอ่ะ ได้เป็นปลอกคอกับผ้าคลุมเหรอมันช่วยอะไรได้ไหมอุ้ยอันนี้เอาออกเออแล้วก็เอาผ้าคลุมเข้าอันอีกอันหนึ่งนะมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ผ้าคลุมดีกว่าเอ้ยไม่ดิ เดี๋ยวก่อนผมขออันนี้ดีกว่าผมขอเอาอันนี้มันปลอกคอเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออผ้าคลุมมันเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยกว่าคือของตรงเนี้ยของตรงเนี้ยมันจะดีกว่าคือมันจะมี damage บวกยี่สิบไอ้บวกสิบไงแต่นี่มันไม่มี damage มันจะเป็นแบบอันธรรมดา สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเร็วขึ้นไหมจากเมื่อกี้ยี่สิบห้าใช่ไหมตอนนี้สามสิบสอง สามสิบสองไปเท่าไหร่แล้วต่อต่อไปสามสิบสี่โอ้เพิ่มทีละสองเองอะโคตรน้อยอะขนาดผม boost แล้วนะทุกคนจะยี่สิบนาทีแล้วนะของที่ให้มาก็จะเป็นของขวัญเพิ่มขึ้นเป็นของขวัญที่เฮ้ยอะไรอะของดีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนสิเป็น item นะอันนี้บวกโชคอาจจะไม่ต้องใช้เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่จำเป็นแล้วอะเพราะตอนนี้เราเน้นอันนี้จาก อี เอ็กซ์ พี นะเพราะว่าตอนนี้เราตีแรงมากแต่จริงๆใช้ก็ได้นะแต่ผมจะเก็บไว้ในเมืองถัดไปนะทุกคนถ้าไม่มี อี เอ็กซ์ พี คูณสองผมว่ามันตอนนี้เราอาจจะอยู่ที่ยี่สิบกว่า เออคือมันจะช้ากว่านะห้านาทีเราสามารถอัพเวลได้เวลหนึ่งแน่ๆเลยต้องลองดูครับเฮ้ยยังมีคนมาแย่งกล่องอ่ะโอ้โห โคตรเซ็งเลยเออเรามาเหนือกว่านะผมมาเหนือเมฆผมมา มันมีตัวอะไรที่ถึกกว่านี้ไหมน่าจะบอสถึกสุดแล้วมั้งผมว่าตอนเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ให้ อี เอ็กซ์ พี สูงสุดแล้วแหละดูสิตอนเนี้ยเราขาดอีก quest ก็คือเล่นไปเวลาสามสิบนาทีแล้วกับเปิดไข่อีกน่าจะครบอยู่มีตังก็จัดเต็มอะตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสน หกหมื่นนะของตอนนี้ที่ใช้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะทุกคนครับบวกสี่สิบห้าบวกสิบแล้วก็บวกเก้านะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้จาก Event Easter หนึ่งตัวไม่ใช่ดิเป็นเออ Event Easter แล้วก็เปิดเปิดกล่องนะเปิดกล่องจาก quest อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มขึ้นเวลาผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วนะยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วตอนนี้จะเข้าเวลาที่ยี่สิบสองนาทีแล้วนะทุกคนต่อไปน่าจะเป็นตัวลิงแน่ๆเลยอ่ะผมว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเหลืออีกสองนาทีจุดห้าสิบวินาทีนะในการ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอาจจะทันอยู่ก็ได้ผมลุ้นให้มันทันอยู่อ่ะ ผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งผ่านเกินครึ่งไปแล้วถ้าเกิดเราทันนะทุกคนมันก็จะทำให้เราไปเมืองถัดไปได้ง่ายขึ้นนะเฮ้ยมีคนอยากจะลองของอ่ะดูดิโชว์โชว์ครับโชว์ step ไปก่อนเลยผมว่ามีคนตายนะแต่ขอดูดิว่าเขาจะตีเข้าหรือเปล่า ผมยังไม่เข้าเลยตอนนั้นผมที่เป็นตัวนี้ผมไม่กล้าไปตีกับบอสใหญ่เลยนั่นน่ะ ขอหน่อยดิโอ้ยตายแล้วเรียบร้อยขอซ้ำต่อขอซ้ำต่อเลย <laughs> เป็นของหลงเลย สุดยอดครับเอ้ยใครเป็นคนฆ่าก็คือ อี เอ็กซ์ พี เท่าเดิมนี่หว่า เนี่ยทุกคนเห็นปะ ใครเป็นคนฆ่าคนนั้นได้ อี เอ็กซ์ พี ไปไม่ใช่การตีหรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าผมเคยไปตีบอสร่วมกับคนอื่นนะรู้สึกว่าเราไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เลยอะ่ะ เออแล้วผมก็ไปยืนตรงนั้นน่ะตั้งสักพักหนึ่งอ่ะจะทำให้เสียเวลามากขึ้นไปครับตบทีตบทีสองแสนตบทีสองแสนตบทีเดียวตายเอาอยู่ ตอนนี้ไม่มีใครกล้ากับเราเลยตอนนี้คือ เถื่อนที่สุดแล้วอะในมุมฝั่งเนี้ยอยากแจมอะตีสองหมื่นอยากแจมเดี๋ยวขอให้เขาตีไปก่อนนะอ่ะโอเคให้เขาตีไปก่อน ให้เขาตีไปก่อนตบครับตบครับ เรียบร้อยครับอะไรอ่ะนี่มันนี่มันถิ่นเรานะนี่มันถิ่นของเจรนนท์นะมันต้องตีไปตามเวลนะทุกคนครับถ้าเกิดข้ามขั้นเนี่ย เราเหนื่อยแล้วเราเสียเวลามากกว่าเดิมด้วย คือผมไม่ไม่จำเป็นว่าต้องแบบต้องรอไปตีบอสครึ่งนึงแล้วก็เดินถอยออกมาแล้วก็กลับไปดีเลือดอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มว่ะตอนนี้เวลาผ่านไปเหลืออีกสามสิบหก นาทีนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะขึ้นน้อยกว่าปกติแล้วนะมันจะเหลือแค่แบบขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยถ้าตีบอสขึ้นสองมั้งใช่ไหมตีบอสขึ้นเท่าไหร่ แปดสิบหกโอ้แปดคือโอ้โหขึ้นเปอร์เซ็นต์เดียวเองเหรอ เกินไปรอนะ เรา ครึ่งชั่วโมงน่าจะ สามารถอัพอัปเกรดแล้วก็ข้ามไปได้เลยแล้วเราก็ไปเปิดไข่เป็นราคาถูกก็ได้เพื่อเปิดไข่ราคาถูกเพื่อที่จะเอากล่องนะเอาเป็นไอ้นี่เอาเป็น season ไปตอนนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งนาสองนาทีเอ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีนี่ถ้าเกิดมันจะเนี่ยครับมายี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้านาทีแล้วตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีทุกคนเริ่มช้าแล้วอะเพราะว่า stamina อี เอ็กซ์ พี หมดเฮ้ยผมขอไปเปิดไข่ก่อนได้ไหมทุกคนครับขอไปเปิดไข่ก่อนนะอีกฟองหนึ่งเฮ้ยอัญมณีพร้อมแล้วขอเก็บเออแล้วอย่าลืมว่าไปเก็บกล่องเก็บของด้วยนะทุกคนเปิดไข่อันนึงก่อน ดูซิว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์สี่สิบแปด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไปรับกล่องอีกอันนึงด้วยนะทุกคนอ่าฮะเพื่อที่จะเอาเปิดของเพื่อจะได้ของดีมาเพิ่มขึ้นดูซิว่าเมื่อกี้เราได้ตัวพิเศษเพิ่มขึ้นไหมเป็นตัวแค่บวกเก้าเองอะเหมือนกันอ่าตอนนี้ season pass ผ่านแล้วนะสามสิบนาทีแล้วก็เดี๋ยวเปิดไข่อีกสิบฟองเวลาเท่าไหร่แล้วกับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนอย่าให้บอสเสียเวลาครับทุกคน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเฮ้ยผมว่าผมไปเปิดไข่ก่อนดีกว่าผมจะได้เอา ตัวละครมาแล้วก็เอามาบวกเป็น damage นะเปิดไข่แนะนำนะให้เปิดเป็นไข่เล็กๆพออันเนี้ยหนึ่งไข่ก่อน เปิดไปก่อนเลย พลาดมาแล้วไงในครั้งที่แล้วนะเราเปิดเป็นไข่แพงอ่ะจนทำให้ไม่มีเงินในเมืองถัดไปที่หนึ่ง เรียบร้อยได้ตัวละครพิเศษขึ้นมาแล้วนะเงินก็เหลือในการเปิดของเมืองถัดไปด้วยตอนนี้เรา season pass ผ่านแล้วครับรับก่อนเป็นตัว diamond นะตัว diamond บวกสองร้อยอันนี้ผมเอาตัวนี้ออกแล้วก็บวกเป็น diamond สองร้อยห้าสิบ สี่สิบห้าแล้วก็บวกอีกสิบทดสอบดูทุกคน โอ้โหล้านอุ้ยเทียวตายเลยไล่ตบเลยเรื่อยๆเลยเนี่ยทุกคน โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโอ้โห โอ้โห
Rakuni Komukuni Watermeloni.
มาแล้วครับในเมืองถัดไปนะข้ามไปเลยไม่ต้องรอช้าผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงได้แค่ไข่ใบเดียวลองดิผมขอเปิดนะ โอ้ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนต่อมาเราตีตัวอะไรได้บ้างเนี่ยขอลองดูดิกล่องลงคะแนนเหรอคือยังไงอ่ะขอดูก่อนนะเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอันนี้บวกสิบเก้าเอาออกมา นี่ตีเพิ่มขึ้นครับเป็น สามล้าน โคตรแรงโอ้โห ร้อยล้านเนี่ยนะ กลัวที่ไหนล่ะดูดิขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปไปเท่าไหร่แต่ว่าไข่แพงมากไข่ใบละสองร้อยล้านคือเลขศูนย์มันจะใช้เปลืองเกินไปแล้วตอบเท่าไหร่อุ้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามันไม่ใช่เป็นแก๊ปนะเป็นเป็นสิ่งที่ดีครับทุกคนเพิ่มเพชรให้ไหม ใช่ไหมถ้าผมไม่สั่ง อ๋อไม่เพิ่มป่ะอันนี้คืออะไรอ่ะการพัฒนาสัตว์เลี้ยงเหรอคือเอาสัตว์เลี้ยงมาบวกบวกได้อ่ะนะ เป็นอะไรอ่ะวิวัฒนาการสิอ๋อเพิ่มขึ้นหนึ่งดาวปริปิตริปริติปริทริโป โอ้ยเอาไม่อยู่อ่ะตีไม่ไหววะทุกคนแข็งเกินเห็นป่ะพอเวลาเราตีเวลเกินตัวมันจะไม่สามารถช่วยอะไรเราได้นะมันจะไม่คุ้มอ่ะแล้วก็พยายามทำ quest ให้มันเสร็จด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะได้เปิดเป็น season pass ผ่านไปแล้วก็เป็น Easter egg นี่มันจะได้ฟรีตลอดนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เราไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมของขวัญได้เปล่าของขวัญยังไม่มานะเวลาเท่าไหร่แล้วเวลาผ่านมาเหลือยี่สิบห้านาทีนะนี่ไงพ่อค้าแล้วอันนี้ก็เพิ่ม speed ในการ boost ความเร็วอันนี้ boost ความเร็วเหรอเอาสิครับรออะไรล่ะ จัดไปครับ โอ้โหกล่องโอ้ลัง epic หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเลยเฮ้ยตีเร็วขึ้น อันนี้ตีเร็วขึ้นจริงจังนะ ไม่ได้โมเมนะทุกคนสามล้านสามแสนแปดหมื่นสิ จะแปดพันได้อย่างไร ต่อไปครับ ฝั่งนี้มีไข่กล่องแล้วก็มีบูธนะเอามานะทุกคนคือบูธอะไรเก็บเอาไว้ก่อนต้องใช้ให้หมดแหละมันช่วยในการเพิ่มความเร็วในการตีเพิ่ม damage ในการตีด้วย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนครับไปครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอยู่นะเพิ่มแบบกระโดดอยู่ดูซิตรงนี้คืออะไรอ่ะยาเหรอเฮ้ยห้าแสนผมขอกดได้ไหมผมขอซื้อสักสี่อันไปเลย เออต้องการนะเดี๋ยวจะเอาไป boost เป็น อี เอ็กซ์ พี เอ่อ win point อันนี้โหมีแต่ point lucky อะทุกคน เอาวะเอาก็เอาอันนี้เพิ่มคีในการตีนะทำให้เราตีแรงขึ้นอันนี้โอกาสในการชนะเพิ่มขึ้นโอเคมันก็ไม่ได้ช่วยนะไม่ไม่สู้เท่ากับกล่อง อี เอ็กซ์ พี อ่ะกล่อง อี เอ็กซ์ พี มันดีกว่านะตอนนี้ไข่ผมยังไม่ต้องเปิดนะทุกคนเพราะว่า ไข่ที่เรามีตอนเนี้ย มันดีที่สุดแล้วเวลาเหลือยี่สิบเอ็ดนาทีพยายามนะทุกคนครับทำอีเวนต์ไปเปิดอีเวนต์แล้วก็ทำ season ให้ผ่านนะเราจะได้ season pass ออกมาเป็นตัวนี้แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเราตีอันเนี้ยมันได้เพชรด้วยนี่เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวเราขอลองขอลองไปตีกันเล่นๆแล้วกัน อันนี้ได้ประมาณ เจ็ดแสน ส่วนตัวเนี้ยอันนี้รู้สึกว่าจะได้เพชรด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเปิดขึ้นมา มีเพชรปะตอนนี้เพชรห้าสิบสี่นะ ไม่มีครับอาจจะฟุกได้มาขึ้นมาเหลือสิบแปดนาทีละใครเล่นจบแล้วบ้างมีเทคนิคอะไรพิเศษบอกกันได้นะทุกคนครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำตามตรงเนี้ยตรงนี้มันเป็นแก๊ปที่ดีเลยมันตีสลับกันมันทำให้เราไม่ต้องเดินไกลมากนะตบไปตบมาเรื่อยๆเลยตีทีนึงก็ได้ประมาณนี่เห็นปะได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดตรงนี้ก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันตัวนี้เราก็จะไม่ตายใช่ไหมพอเราไปไม่ตายตรงนี้เราก็จะไปชาร์จพลังจากถ้วยทองแล้วก็จะให้รอตรงนี้เกิดแล้วเราก็จะมาตีใหม่ได้ตอนนี้เราตีสามล้านสามแสนแปดหมื่นนะอันนี้เพิ่มเท่าไหร่ เฮ้ยอันนี้เพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เปิดกล่องนะนะเปิดไข่สิไม่ได้เปิดกล่องเปิดขึ้นมาครับเป็นไข่อะไร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของดีปะเนี่ยอุ้ยบวกสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเลยเหรอเมื่อกี้ตีสามแสน สามล้านสามแสนใช่ไหมเป็นสามล้านห้าแสนแปดหมื่นเพิ่มมา หนึ่งแสนนะทุกคนทำให้เห็นผลเท่าไหร่นะแต่มันก็จะเร็วกว่าปกตินิดนึงแหละคือในขั้นเมื่อกี้เราก็จะเลือดตกยางออกใช่ไหมอันนี้อาจจะแบบตกยางออกน้อยหน่อยตอนนี้เหลือเวลาสิบห้านาทีเฮ้ยผมลืมเปิดเลยขอเปิดหน่อยดิว่าได้ของอะไรแต่น่าจะของไม่ดีเท่าไหร่หรอกมันเป็นกล่องธรรมดาเก็บไว้ก็ดีเอาไปเป็น โคตรเบาของโคตรเบาอ่ะอันนี้แบบกากเลยอ่ะมันได้แค่ห้านาทีเองอ่ะมันเป็นน้ำยาเพิ่มโชคเพิ่มโชคเป็นเวลาห้านาทีอันนี้ก็เป็น
Il cacto ippopotamo.
พาวมาแล้วเป็นฮิปโปกาดของคุณเป็นห้านาทีนะเพื่อที่จะตีแรงมากขึ้นอุ้ยตอนนี้ผมตีประมาณสี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นแล้วนะทุกคน ลองไปทดสอบนะกับไอ้ตัวนี้ เข้าไหมเหมือนจะเอาอยู่นะเฮ้ยมันจะเอาไม่อยู่ว่ะมันจะเอาไม่อยู่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะถ้าตีตรงนี้ได้เสร็จแล้วจะเป็นอะไรโอ้โหถือว่าเสียเวลามากเลยอ่ะไหนดูดิตอนนี้ผมเหลือเวลาสิบสองนาทีนะตีเท่าไหร่ เพิ่มโคตรน้อยทุกคนครับถ้าผมตีไอตัวถังลงคะแนนจะเป็นยังไงแต่แนะนำนะถ้าเกิดเรามีเงินเยอะๆเราสักสอง สอง สองล้านสองล้านอย่างเงี้ยบ่อยๆใช่ไหมทุกคน เราก็เอาไปเปิดเป็นไข่แล้วก็เอาไปอัปเกรดได้นะ โอ้ไม่ขึ้นเลยเหรอตายแล้วหรือว่าผมต้องไปหาไอตัวที่มันเป็นสองฝั่งอย่างนี้แน่ๆเลยแบบไอตัวอย่างเงี้ยสองตัวพร้อมกันอ่ะ คือเปอร์เซ็นต์เดียวเจนเลยอ่ะทุกคนผมต้องไปตีไอตัวเนี้ยถึงจะดีกว่าเสามันได้ตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแต่ว่าไอตัวตัวเนี้ยไอตัวที่เราตีครั้งไปแล้วเมื่อกี้มันได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวมันคือมันน้อยมากตอนนี้เรามีประมาณสองร้อยสิบเก้าเพชรแล้วคือไอเทมตัวเนี้ยผมแค่คิดว่ามันเป็นไอเทมนำโชคก็คือไม่ได้นำโชคในการตีนะแต่นำโชคในการเพิ่ม เป็นพวกแบบเพชรหรือไม่ก็เป็นเงินนะต้องไปหาเสาที่มันใกล้ๆกันมากกว่านี้ตอนนี้มันไกลกันมากเลยดูดิเห็นปะเฮ้ยมันมีเสารูปนกด้วยอ่ะเป็นเสาอื่นเหรอตรงนี้ก็เป็นเสารูปแหละเสารูปเฮ้ยแปลกเสานี้แปลกไปจากเพื่อนเลยเหมือนกันเลยแต่แค่มีหัว เฮ้ยหรืออาจจะเป็นเสาเทพตอนนี้เราผ่านมาแล้วเข้าอยู่ในทะเลทรายแล้วนะทุกคนครับลาลิลานะผ่านมาตัวนี้
Raccuni cunicuni watermeloni.
แล้วก็ผ่านตัวนี้มา
Il cacto ippopotamo.
เออต่อไปจะเป็นงูนะทุกคนเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีแล้วทุกคนครับได้กี่ตัวในหนึ่งชั่วโมงจะทำได้เท่าไหร่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเออสวยงามตอนนี้เหลือสามนาทีแล้วนะที่อื่นก็มีเยอะแยะไอ้หนูไม่ช่วยกูทำไมเนี่ย เสานี้ก็มีเป็นเพื่อตอนนี้แต่ว่าทุกคนถ้าเกิดสมมติเรามีเพื่อนช่วยเนี่ยมีเพื่อนมาด้วยนะมันก็จะสามารถเปอร์เซ็นต์ใน อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยเหลือเวลาหนึ่งนาทีแล้วทุกคนถ้าเกิดตีเสร็จแล้วผมก็ต้องหยุดนะหยุดตีเลยเดี๋ยวเราจะมาดูคำนวณกันว่าเราเหลือเท่าไหร่กันแล้วตอนนี้อีกสามทีเดี๋ยวสุดท้ายสวยเราสู้กับหัวปลาไม่ได้นะเอาไม่อยู่ทุกคนมันเห็นไหมทุกคนครับมันก็จะเป็นเวลเดียวกันเลยทุกคนก็จะใช้ของแบบคล้ายๆกันเห็นไหมมันก็จะมาตีที่เดียวกัน สิบห้าวิเก้า แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง จบแล้ว กับ อี พี นี้เราได้อะไรมากันบ้างนะ เดี๋ยวขอมาทดสอบดูก่อนนะทุกคนครับ วันนี้เรามีสิ่งที่ได้เพิ่มก็คือสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นนะเป็น demon เป็นอันนี้ลิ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 ลาลิลาส่วนตัวนี้นะ เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบ เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบห้า แล้วเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเจ็ด อีกอันนึงก็คือ item นะทุกคนเป็น bunny เป็นแบบหูกระต่าย เพิ่มเลือด สามสิบ เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม speed สิบเปอร์เซ็นต์ speed นี่คือการเดินนะทุกคนไอ้การตีด้วยการตีการตี อันนี้ก็เป็น damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผ้าคลุมแบบ golden อันนี้จะเป็นปลอกคอแบบ golden เหมือนกัน เป็นเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อันนี้ดีกว่าปะอันนี้ไม่ดีกว่า อันนี้ดีกว่าทุกคน เพราะว่าผมต้องการ อี เอ็กซ์ พี นะ ทั้งหมดตั้งแต่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเป็นตัวนี้
Ganganzelli trulala.
ผมว่าตัวนี้เท่นะ เป็นไอ้ส้ม ส้มยีราฟ
Raccooni cuni cuni watermeloni.
นี่ก็จะเป็นตัวนี้ เหมือนเหมือนเหงาอ่ะ เหมือนเราเหงาอ่ะ แล้วเราก็อยากมีส่วนร่วมอ่ะ ต่อไปเป็นตัว นี้
Il cacto ippopotamo.
นี่โบเตมัสที่เป็นเห็นในเมืองครั้งที่แล้วนะ เราก็จะได้ข้ามมาอีกเมืองหนึ่งแล้วทุกคน มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นลูปจริงๆนะ คือครั้งที่แล้วผมก็ได้ประมาณสักตัวนี้แหละมั้งไอ้ครั้งที่แล้วเราจบด้วยตัวนี้ แล้วเหมือนเราจะเร็วกว่ามั้ง เราจบด้วยตัวนี้ แล้วเราครั้งนี้ก็โหหนึ่งสองสามสี่ตัวเองอะก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนเป็นแนวทางกันบ้างหรือเปล่าสำหรับการ หนึ่ง ชั่วโมง เราจะสามารถแปลงร่างได้กี่ร่างนะ วันนี้แนะนำทุกคนครับให้ทำ quest ด้วย วันนี้เราทำได้ สี่ร่างนะทุกคนครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ตามเวลาคลิปนี้ว่าเราวิวัฒนาการมาได้ไกลแล้วนะจาก อี พี ที่หนึ่งไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Il ca- il cacto ippopotamo.